ภิกษุทั้งหลาย สมณะ มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สอง มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สาม มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่น ว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลาย จงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย สมณะเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสัญโยชน์สามสิ้นไป เป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นี้สมณะ ภิกษุทั้งหลาย สมณะที่สอง เป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสัญโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะ โทสะ โมหะเบาบาง เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วกระทำที่สุดทุกข์ได้ นี้สมณะที่สอง ภิกษุทั้งหลาย สมณะที่สาม เป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา นี้สมณะที่สาม ภิกษุทั้งหลาย สมณะที่สี่ เป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้สมณะที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สอง มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สาม มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่น ว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด